นายฟ้ามาเฟียตอนที่สามสิบ ดาชารู้สึกหงุดหงิดใจเมื่อเห็นก๊อต เข้าไปหาเล้งในห้องบ่อยๆ การที่เขาให้โฮมดูแลเล้ง มันเป็นหน้าที่ของโฮมแต่เขาก็เข้าใจ โฮมจะดูแลทั้งสองคนในเวลาเดียวกันไม่ได้ อีกคนหนึ่งก็คือปั้นที่ต้องระวังมากที่สุด เพราะว่าถ้ามันหนีไปได้คงจับได้ยาก ดูเหมือนว่า ปั้นจะไม่ยอมเชื่อฟังเขาง่ายๆถึงแม้ว่าเขา จะมีเล้งอยู่ในมือ แต่เรื่องนั้นเขาไม่สนเขาสนแต่เรื่องเล้งแล้วตอนนี้ เล้งค่อนข้างจะดื้อและพยายามหนีตลอดเวลา เขาพอจะมองออกและรู้ ถึงแม้เล้งจะไม่แสดงออกมาตรงๆแต่มักจะพูดอยู่บ่อยๆโฮมเองออกมาข้างนอกก็เผอิญเจอเข้ากับแจสมิน แจสมินถึงวิสาสะจับมือของโฮมและพามาทานอาหารด้วย ถึงโฮมไม่เต็มใจแต่ก็ทนลูกเตอไม่ไหวจริงๆ เขาคงไม่อาจหลีกเลี่ยงเผชิญหน้ากับแจสมินได้ ขอบใจนายนะที่ช่วยฉัน ช่วยอะไรเข้าใจผิดหรือเปล่า ฉันไม่เคยช่วยซะหน่อย ก็นายช่วยฉันไว้ไงฉันถูกมอมยามอมเหล้า แล้วนายก็ช่วยพาฉันไปโรงแรม ไอ้เสื้อแบบนี้มันก็มีแค่นายที่ใส่ มันไม่ใช่เสื้อที่ใครก็จะใส่กันนี่ ก็บอกแล้วว่าไม่ได้ช่วยและไม่เคยเจอ ไม่เชื่อหรือไง นายไม่ยอมรับก็ไม่เป็นไร ฉันเต็มใจที่จะตอบแทนนายแล้วกัน ก็บอกแล้วไม่ได้ช่วยไง นายก็กินกินไปเถอะน่า ถือว่าขอบใจ เอ๊ะ ไม่ต้องมาเอ๊ะเลย ถ้านายไม่กินฉันก็จะไม่ปล่อยให้นายไปไหน นายก็รู้นี่ถ้าฉันจะทำอะไรแล้วนายก็หนีไม่พ้น ต่อให้นายจะเก่งเพียงใด นอกจากนายจะฆ่าฉันอะ โถ่ยวุ่นวายชิบ ก็กินกินไปสิ แจสมินเหลือบมอง ยอมรับว่าโฮมขี้หงุดหงิดปกติเขาเป็นคนที่ไม่ชอบสุงสิงกับใคร นอกจากเพื่อนสนิท ก็มีแค่ปั้นแล้วก็เลิฟที่ตอนนี้ก็ไม่ถึงว่าสนิท เพราะดูจากท่าทางแล้ว อาจจะฆ่ากันและกันตอนไหนก็ยังได้ ก็แค่นั้นแหละ นายก็กินเยอะๆเลยนะถ้าฉันเจอนายอีกอ่ะ ฉันจะตอบแทนนายอีก ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวฉันจะไปหานายที่บ้านเจ้านายนายดีไหม อย่าทำอย่างนั้น ฉันไม่ชอบวุ่นวาย ฉันกลัวเจ้านายของฉันจะเข้าใจผิด คิดว่าฉันจะเปลี่ยนเจ้านายใหม่ แหมก็แค่ตอบแทนนายไม่ได้หรอ ก็บอกแล้วว่าถึงฉันเจอฉันก็ไม่ช่วย ฉันไม่ช่วยคนมีน้ำใจนักหรอกนะถ้าจะช่วยใครแล้วไม่ได้เงิน อืมนี่ถามจริงๆเหอะ นายไม่คิดอะไรกับฉันบ้างหรอ จริงๆแล้วแจัสมินก็อ่อยโฮมเล่นๆเพราะเขาไม่ชอบผู้ชายเขาชอบผู้หญิงต่างหาก แต่เห็นว่าโฮมเป็นคนที่ค่อนข้างจะขรึมน่าแกล้งแล้วทุกครั้งที่แกล้งมันก็ได้ผล เขาเจอหมอนี่บ่อยครั้ง ในการที่หมอนี่ทำงาน เพราะคนที่เขากำจัดก็มักจะเป็นคนดัง คนที่ไม่มีศีลธรรมและเป็นคนที่อยู่ใกล้ๆตัวของแจัสมินทั้งนั้นอย่างเช่นนักการเมือง แน่นอนว่าแจัสมินก็พัวพันกับคนพวกนี้เพราะมีผลประโยชน์ร่วมกัน ฉันต้องไปแล้วฉันมีธุระ ให้ฉันไปส่งไหม บอกว่าไม่ต้องไงเลิกยุ่งกับฉันสักที แต่ว่าฉันอยากเป็นเพื่อนกับนายเป็นเพื่อนก็ไม่ได้หรอโฮม ฉันไม่อยากเป็นเพื่อนกับใครนักฆ่าไม่ควรมีเพื่อนไม่ควรผูกพัน แต่ฉันไม่กลัวนะฉันเป็นเพื่อนกับนาย ต่อให้ใครแค้นนายมาทำลายฉันฉันก็ปกป้องตัวเองได้ ก็บอกแล้วไงว่าไม่อยากมีเพื่อน ไม่เข้าใจหรือไง โฮมจากไปแล้วแต่จัสมินก็อมยิ้ม เขาไม่มั่นใจหรอกว่าคนคนนั้นใช่โฮมหรือเปล่าถึงไม่ใช่ ก็ต้องเริ่มจากโฮมเพราะโฮมคงรู้จักคนที่ช่วยเขาเอาไว้ อย่างน้อยๆก็รู้ว่าเขาเป็นใคร ถ้าคิดจะตอบแทนมันก็ทำได้ไม่ยากแต่ตอนนี้ไม่รู้อะไรเลยว่าคนที่ช่วยเขาใช่โฮมจริงหรือเปล่า ทางด้านโฮมก็ถึงกับเครียดเพราะกลับมาที่บ้านเพราะกลัวว่าจัสมินจะตามโดยที่ยังไม่ทำอะไร หรือว่าส่งข่าวอีกไม่กี่วันเขาจะหาวิธีช่วยปั้นและเล้งออกมาจากบ้านของดาชาแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ายังติดต่อพิมพาไม่ได้ เพราะพิมพาก็เป็นตัวหลักที่ต้องช่วยเขาเหมือนกัน ไงไว้โฮมได้เรื่องไหมไม่ได้เรื่องนะสิเพราะแกคนเดียวไปก่อเรื่อง แจัสมินก็เลยตามฉันไม่หยุด อะไรนะไอเด็กนั่นมันตามแก ก็ใช่ เด็กนั่นคงรู้และคิดว่าฉันช่วยไว้เพราะแกใส่ชุดของฉัน โถเว้ยแต่ก็ไม่เห็นหน้านี่หว่า ก็เพราะไม่เห็นหน้านี่แหละแจัสมินถึงเข้าใจว่าเป็นฉันที่ช่วย แต่ฉันก็มั่นใจนะว่าเด็กนั่นเมา เมายาแล้วก็เมาเหล้าไม่น่าจะจำอะไรได้ มันก็มีกล้องในปั้น แจัสมินน่าจะดูกล้อง และอาจจะเดาว่าเป็นฉัน ก็มีแต่ฉันที่ใส่ชุดแบบนี้ พออย่างชั่วหน่อยเด็กนั่นคงไม่รู้ว่าเป็นฉัน แน่นอนถ้ารู้เป็นแก่นายปั้นคงเป็นเรื่องใหญ่ แค่เป็นฉันเนี่ยก็ปวดหัวจะแย่อยู่แล้ว อะไรวะเด็กนั่นก็น่ารัก ทำไมแกไม่ชอบเหรอ ไม่ดีกว่าฉันไม่อยากผูกพันกับใครแกก็รู้ดี แค่ผูกพันกับแกคนเดียวก็แย่ละแค่เพื่อนนะเนี่ยถ้าเป็นอย่างอื่น แน่แน่ไอ้โฮม ที่ไหนได้ แกก็คิดจะผูกพัน กับเด็กแจัสมินเป็นอย่างอื่นนี่หว่า ไอ้ปั้นฉันไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้น จริงๆ ก็ดีแล้วเราจะได้ไม่มีปัญหากัน ฮะว่าไงนะปั้น เปล่า สรุปแล้วแกไม่ได้เจอพิมพาใช่ไหม ไอ้โฮม ปั้นเปลี่ยนเรื่องเพราะกลัวว่าโฮมจะจับได้ ว่าเขาก็ไม่อยากให้โฮมไปยุ่งกับแจสมิน ก็ไม่ได้เจอนะสิเด็กนั่นแสบจะตายไป เกิดรู้อะไรขึ้นมาเอาความลับไปขาย ฮะ แจสมินชอบทำอย่างนี้เหรอไอ้โฮม ใช่นี่ก็เป็นงานส่วนหนึ่งคืองานขายข่าว ฉันต้องออกไปแล้วเดี๋ยวเจ้านายจะสงสัย เดี๋ยวสิไอ้เล้งเป็นยังไงบ้าง ไอ้เล้งเป็นยังไงฮะ ไม่รู้ว่าอะไรเข้าสิงมันมันไปอ่อยไอ้ก๊อต โอ้ยไม่รู้ว่าจะเสร็จไอ้ก๊อตหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ทำไมแกไม่ห้ามเนี่ย ฉันห้ามแล้วเล้งฟังที่ไหนเล่าแต่คงไม่มีอะไรหรอก เออเออยังไงก็ช่วยดูดูหน่อยแล้วกัน โฮมพยักหน้าจากนั้นสิ่งที่เขาไม่คาดคิดก็คือก๊อต เข้าไปในห้องเขาเลยตามไปติดๆสองคนกำลังจับไม้จับมือกัน ถึงขั้นจะกอด จะดีนะเขาเข้ามาก่อน ก๊อตก็ออกไปก่อนแต่ผมมีเรื่องจะคุยกับเล้งยังคุยไม่จบเลย แกห้ามเข้ามาอีกเพราะฉันจะดูแลเล้งเอง ก็ได้ออกไปก็ได้ ก๊อตทำท่าหงุดหงิด เขากำลังจะได้กอดเล้งอยู่แล้วเชียว ผิวนวลๆขาวๆอย่างนี้ ให้ได้สัมผัส ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำอะไรไปมากกว่าการกอด มันก็ยังดีแต่โฮมก็เข้ามาขัดจังหวะ พอก๊อตออกไปโฮมก็หันควับมามองเล้ง อะไรกันเนี่ย ทำไมถึงได้ทำอย่างนี้ ถ้าเกิดไอ้ก๊อตมันหื่นขึ้นมาจะทำยังไง ไม่เป็นอย่างนั้นหรอกน่าแต่แค่อ่อยนิดหน่อยอะ แต่ว่า หมอเนี่ยจะเป็นพวกเดียวกับเราแล้วนะ จะเป็นพวกเดียวกันหรือว่าจะเป็นผัวกันแน่ ทำไมต้องโกรธด้วยล่ะ ฉันก็ระวังตัวอยู่ ก็แค่อยากหนีออกไปจากที่นี่เร็วๆ ไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว กลัวจะเป็นเมียไอ้ก๊อตมันซะก่อน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกน่า ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรคืนนี้ฉันจะเฝ้าที่นี่ จริงนะ ทำไมต้องดีใจขนาดนั้น ก็ฉันไม่อยากให้นายทาดาเข้ามานอนในนี้นี่ ได้ คืนนี้ฉันจะนอนที่นี่ อ้าวแล้วตาปั้นล่ะถ้านายมานอนที่นี่ตาปั้นจะมีคนทำร้ายหรือเปล่า ไม่มีหรอก เพราะว่าเพราะว่าอะไร นอกจากฉันจะเข้าไปในห้องนั้นได้แล้วก็มีเจ้านายคนเดียวที่เข้าไป ก็ยังชั่วหน่อย และคืนนั้นโฮมก็นอนเฝ้าเล้งมันทำให้ทาดาหงุดหงิดมากมากขึ้นไปกว่าก๊อตที่ผุบเข้าผุบออกห้องเล้งซะอีก อะไรนะไอ้โฮมเข้าไปนอนเฝ้าเล้งในห้อง ครับเจ้านาย ผมว่ามันแปลกๆนะครับ ไอ้โฮมมันมองคุณเล้ง เหมือนจะห่วงห่วงยังไงบอกไม่ถูก ผมจึงโดนไล่ตะเพิดออกมาเลยครับ แกพูดอะไรของแก โฮมไม่มีทางทำอย่างนั้นเด็ดขาด หรือว่าโฮมจะชอบเล้ง มันก็เป็นไปได้นะครับ คุณเล้งก็น่ารัก เจ้านายก็เห็น ยาบำรุงที่เจ้านายให้เล้งกิน มันทำให้เล้งดูดีขึ้นมากเลยนะครับ ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น ไม่มีทาง ไอ้โฮมมันเป็นสุภาพบุรุษ ต่อให้เป็นหญิงหรือชาย มันก็ไม่ทำ ฉันเชื่อใจมัน แกต่างหากล่ะที่ฉันไม่เชื่อ ก๊อตถึงกับส่ายหัว เขายอมรับว่าเขากำลังยุ ให้เจ้านาย ตัดและตัดโฮมออกไป เพื่อเขาจะได้ดูแลเล้งเป็นคนเดียว และไม่มีใครเข้ามาขัด เวลาเขาอยู่กับเล้งตามลำพังในห้อง แต่มันไม่สำเร็จ เขาก็เดินหัวเสียออกมา แต่จริงๆแล้วก็ทำสำเร็จ เพราะดาชากำลังหึง หึงแบบไม่มีเหตุผลซะด้วย เขาเข้ามาในห้อง เจ้านาย แกไปเฝ้าปั้น ไม่น่าจะมีอะไรนี่ครับ เจ้านายน่าจะพัก มูนี้เจ้านายทำงานหนัก ผมจะเฝ้าเล้งเอง ฉันสั่งแกว่าให้ไปเฝ้าไอ้ปั้น ครับนาย เล้งได้แต่มองตาปิบๆ เห็นโฮมออกไปแล้ว คืนนี้ก็ต้องนอนกับทาดาอีกคืนหนึ่ง ซึ่งมันค่อนข้างอึดอัด โดยไม่รู้เลยว่าทาดานั้นกำลังโกรธ ไฟที่สุมอกทำให้น้องอาจจะมีชะตากรรมที่โหดร้าย ทันทีที่โฮมออกไปแล้ว ประตูปิดลง ดาชาก็เดินจ้ำอ้าวจ้ำอ้าวเข้ามาหาน้องที่นั่งอยู่บนเตียง ดึงแขนให้ลุกขึ้น คิดจะทำอะไร อ่อยลูกน้องฉันเหรอ จะอ่อยสักกี่คนฮะ โอ๊ย เจ็บนะ นี่นายเป็นบ้าอะไรเนี่ย ทำงานหนักจนบ้าเลยเหรอ หรือว่านายฆ่าคนจนคลั่ง จะคลั่งหรือไม่คลั่ง แล้วมันทำไม คิดจะอ่อยลูกน้องฉันเหรอ คิดจะหนีออกไปด้วยการอ่อยลูกน้องฉันให้พาหนี มันไม่ง่ายหรอกนะนะ ไม่ได้ทำซะหน่อย แล้วที่มองไอ้โฮมเมื่อกี้ล่ะ มองจนมันออกจากห้องไปน่ะ แล้วไหนจะไอ้ก๊อตอีก นี่ นายจะบ้าเหรอ ฉันเปล่าทำอะไรอย่างนั้นซะหน่อย แต่ภายในใจของเล้งนั้น รู้ดีว่าเขาอ่อย หมอนี่มันก็จับได้ แต่เขาไม่ได้อ่อยโฮมสักหน่อย นี่ เขาเป็นบ้าอะไร ในที่สติของเล้งเองยังหาวิธีแก้ปัญหา เพราะรู้ว่าดาชากำลังโกรธและโกรธมากด้วย ถ้าจะอ่อยใครสักคน หรืออยากถวายตัวให้ใครต่อใครช่วยแล้วก็ ให้ไปจากที่นี่ ควรจะเป็นฉัน ทำให้ฉันพอใจสิ บางทีฉันอาจจะปล่อยก็ได้ อะไรนะ ที่นายจะบ้าเหรอ ฉันไม่ ก็ฉันนี่ไง มา จะช่วยสนองให้แล้วกันนะ เผื่อบางที ถ้าถูกใจ ฉันอาจจะปล่อยไปง่ายๆ เล้งพยายามขัดขืน เขาต้องเป็นผัวเท่านั้น ไม่ใช่จะเป็นเมียใคร ต่อให้เขาถูกก๊อตลวนลาม เขาก็ไม่ให้ก๊อตเป็นผัวอย่างแน่นอน แต่สำหรับดาชานั้น เขาตกเป็นรอง สู้ทั้งฝีมือและพละกำลังไม่ได้ ตกเป็นรอง ร่างเล็กถูกทับทับโดยร่างใหญ่ เล้งเสียท่า จะตกเป็นเมียของดาชาขอร้องให้เขาหยุดการกระทำเพราะเขาเจ็บมากแต่ดาชาไม่หยุด เขามีความสุข แล้วก็ฮึกเหิมการที่ได้เล้งคนที่ชอบเป็นเมียนั้นมันคือความปรารถนาที่เขาอยากทำมานาน เขาก็ทำมันจนไม่หยุดไม่รู้นานเท่าไหร่ ผลสุดท้ายเขาก็มากอดเล้งไว้ในอ้อมแขนเขามีความสุขแต่เล้งไม่เลย เขารู้ดีแต่ว่าใครจะหยุดกันล่ะ ในเมื่อสิ่งที่หอมหวาน มันกองอยู่ตรงหน้ารอให้เขา เชยชม ใครจะหยุดได้บ้าง น้ำตาที่ยังเปื้อน บริเวณหางตานั้นไม่ได้บ่งบอกถึงความเสียใจ แต่เป็นเพราะว่าความเจ็บ เจ็บที่บั้นท้ายต่างหาก เป็นยังไงบ้างมีความสุขหรือเปล่า มีความสุขบ้าเลยเราจะตายอยู่แล้ว แสดงว่ายังมีแรงเหลืออยู่นะ พูดได้ดีขนาดนี้ ดิดิดินายจะทำอะไรอีกอ่ะไม่แล้วนะฉันไม่ไหวแล้ว นายจะบ้าเหรอนี่มันครั้งแรกของฉันจะทำอะไรนักหนาเนี่ยไปหื่นมาจากไหนฮะ ไม่เคยหรือไง คนที่ไม่เคยอ่ะคือเรามากกว่าละมั้ง ฉันขอโทษนะที่ไม่รู้ว่าเป็นครั้งแรก ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไร เพราะไม่ตั้งใจจะมาทำอย่างนี้ เล้งเหลือบมองขนาดไม่ได้ตั้งใจมาทำ ก็ทำเอาทำเอาจนเขาเนี่ยแทบจะไม่ไหว ทำไมเงียบล่ะ เป็นเมียแล้วมันก็ดีนะ เป็นเมียแล้วได้อะไรก็ถูกจับขังไว้อยู่ดีแหละ นี่ นายนายมันบ้าจริงเลย ฉันทำอะไรให้นายนักหนาเนี่ยจับขังมาขังซ้อมฉันข่มขืนฉัน พอเถอะนายฆ่าฉันดีกว่าฉันจะไม่ยอมให้นายทำแบบนี้กับฉันอีกแล้ว ต่อไปจะเป็นใครอีกล่ะลูกน้องนายเหรอ ใครบอกฉันจะทำอย่างนั้นกัน ถ้าไม่ทำ แล้วก็ปล่อยฉันไปสิ ฉันไม่เกี่ยวกับจะปั้นซะหน่อย ปล่อยฉันไปเถอะนะ ตอนนี้ยิ่งปล่อยไม่ได้ เพราะเล้งเป็นเมียฉันแล้ว เล้งถึงกับพูดไม่ออก หมอนี่ยอมรับเขาเป็นเมียง่ายๆอย่างนี้เหรอ แต่เขาจะเป็นเมียหมอนี่ไม่ได้ เขาไม่อยากอยู่ที่นี่ไม่อยากเป็นเมียหมอนี่ไม่อยาก ไม่อยากทั้งนั้น ในที่สุดเขาก็จะถูกจองจำที่นี่ตลอดชีวิต เพื่อบำเรอความใคร่ของนายดาชาดังนั้นเหรอ เล้งเองถึงขั้นเศร้า ในที่สุดโฮมก็รู้เรื่องนี้หลังจากที่เขาเข้ามาในห้อง เจ้านายออกไปข้างนอกเขาเลยถือโอกาสเข้ามา เมื่อคืนนี้เขาดูท่าทางว่าเจ้านายของเขาจะไม่พอใจ ที่เขามาค้างที่นี่ ค้างในห้องนี้วันนี้เขาเลยแอบเข้ามาตอนที่เจ้านายไม่อยู่พอเห็นสภาพของเล้งก็รู้ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่คิดว่าเป็นเจ้านายของเขาที่ทำ เล้ง นี่อ่อยเจ้านายเหรอ อ่อยบ้าเลยเล่าหมอนั่นมันปั้มฉัน แน่ใจนะว่าไม่ได้อ่อย ใช่ แย่แล้ว ถ้าเจ้านายเกิดชอบนายขึ้นมาจริงๆ นายคงหนีไม่พ้นไปจากเขาไม่ได้แน่ เพราะเขาจะตามจับนายไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหน อะไรนะ จริงเหรอพี่โฮม แล้วผมจะทำยังไงดี ผมไม่อยากอยู่ที่นี่ ผมไม่ได้ชอบเขา ถ้างั้นเราก็ต้องรีบไปจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ฉันจะไปบอกปั้น เดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบอกตาปั้นว่าผมมีอะไรกับดาชานะ จะไม่ให้บอกได้ยังไง ถ้าไม่บอก ไอ้ปั้นมันคงคุ้มครองเราได้ยาก ต้องบอกจริงๆเหรอ น่าอายชะมัดเลย แล้วฟ้าคามอีก ถึงแม้ว่าฉันจะมีโอกาสได้เป็นแฟนของฟ้าคาม แต่มันก็ยังน่าอายอยู่ดี ไม่ต้องอายหรอกนาเรื่องนี้เป็นเรื่องธรรมดา ใครๆเขาก็ทำกัน ฮะ ใครๆก็ทำกัน เป็นเรื่องปกติ ใช่ เป็นผู้ชายไม่ได้ท้องซะหน่อย แล้วมันแค่ครั้งเดียว แต่ว่าฉันก็คงลืมไม่ได้อะ เอาน่า อีกหน่อยมันก็กลายเป็นแค่อดีต ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ ถึงมันจะลืมไม่ได้ แต่เราก็อยู่กับมันได้ จริงเหรอ ก็ใช่สิ ถ้าเราทำไม่ได้ เราก็ไม่มีความสุข ฉันจะทำไม่ได้ ฉันอยากมีความสุข ลืมไม่ได้ก็ช่างมันเถอะเนาะ เออ ไม่ท้อง อืม ท่องไว้ว่าไม่ท้อง โฮมได้แต่ปลอบใจเล้ง เพราะไม่รู้จะทำยังไง